อุ้ยลวดเต็มเลย
พนมมือกลางอก หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ โอ
โอ
วันเดกรุณังสรณังวันเด
วันเดครูนังจรณังวันเด
สังสสิตาวามาสุขาวโมเท
สังคทิตาวามาสุทาวโมเท
เยเสยเสชังสสิกายมาเน
เยเสยเสสังสสิกายมาเน
สังสารหาราหาราโมหชันติ
สัสสะหาราหาราโมหาชันติ
อาปาปุบุชาการัง
อาปาปุปุชาการัง
สังชัจจักราสิธารินัง
สังฆจักราสิชาลินัง
สาหัสสิรสัมเสตัง
สาหัสศิลสัมเสตัง
ปะนมามิปตัญจริน
ปนมามิปตัญจลิน
โอ
โอ
วางแขนข้างลำตัว สุริยะนมัสการ หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกถลาลงลงมา วางมือไว้ที่พื้นและวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจำแบ๊ะ จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแล หายใจออก สุนัขแล ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิตไปเท้าจับ พร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกวางแขนข้างลง หายใจเข้าวาดมือ พนมสูง หายใจออก วางหน้าผาก ชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจำได้ จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแล หายใจออก สุนัขแลลง ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้ามองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือจิกเท้าจ้ำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าวาดมือพนมสุ หายใจออกวางแขนข้างลำตัว หายใจเข้าวาดมือ พนม หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจำแม่ จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแมว หายใจออก สุนัขแมว ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิกเท้าจ้ำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าวาดมือ พนมสุ หายใจออกวางแขนข้างลำตัวเส้น หายใจเข้างอเข่า วาดมือ พนมสุ หายใจออก วางหน้าผาก ชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างค่ะหายใจออกจำแม่ จัตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแมว หายใจออก สุนัขแมว หายใจเข้ายกขาขวา มาไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วิรัพตา หายใจ งอศอก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแมว หายใจ สุนัขแมว หายใจเข้ายกขาขวา มาไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วิรัคตาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลงค่ะ หายใจเข้า สุนัขแมว หายใจออก สุนัขแมว ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิกกระเท้าจับ พร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดขา หายใจเข้างอ วาดมือพนมสูง หายใจออก วางขาด้านข้าง หายใจเข้างอเข่า วาดมือ พนมสูง หายใจออก วางหน้าผาก ชิดขา หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างให้สูงจับแน่น จตุลัง หายใจเข้า สุนัขแมว หายใจออก สุนัขแมว หายใจเข้ายกขาขวา มาไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วิรัคตาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลัง หายใจเข้า สุนัขแมว หายใจออก สุนัขแมว หายใจเข้ายกขาซ้าย มาไว้ด้านหน้าพับ พร้อมดันลำตัว สู่วิรัคตาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลง หายใจเข้า สุนัขแมว หายใจออก สุนัขแมว ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ มองตรง ด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างบ่า ซ้าย พร้อมที่ หายใจออกวางหน้าผาก หายใจเข้างอ วาดมือพนม หายใจออก วางแขนข้างลำตัวรับ หายใจเข้างอ วาดมือ พนม หายใจ วางหน้าผาก หายใจเข้ายืดแขนออก หายใจเข้า สุนัข หายใจ สุนัข หายใจเข้ายก มาไว้ด้านหน้าแล้ว พร้อมดันลำตัว สีรักษา หายใจ งอศอก หายใจเข้า สุนัข หายใจ สุนัขแล้ว หายใจเข้ายกซ้ายมาไว้ด้านหน้าแล้ว พร้อมดันลำตัว สุนัขตา หายใจ งอ ศอก หายใจเข้า สุนัข หายใจ สุนัขแล้ว ค้างหน้าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างขวา ซ้าย พร้อมที่ หายใจออกวางหน้าผาก หายใจเข้างอ วาดมือพนม หายใจ วางแขนข้างลำตัวเทพบุตรค่ะ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าท้องพองค่ะ และหายใจออกท้องแฟบ จากนั้นวางแขนข้างลำตัวนะคะ สุริยะนมัสการ หายใจเข้าคล้องแขนแนบหลังหู วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกทวนย้อนกลับมา วางมือไว้ที่พื้น และวาง หน้าผาก ชิดขา หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างค่ะหายใจออกยื่นขาซ้ายออกไปและวางหลังเท้าราบ ดันสะโพกมาด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่ เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิด ตา มองต่ำ ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง อดทนค่ะ นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหน้ามาคู่ขาหลัง พร้อมดันหัวไหล่ลงต่ำนะคะสู่ท่า สุนัข แลลง นำเข่า อกและคางวางพื้นก้นโด่งกั้นลมหายใจหลังเท้าราบจะจัว หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัวค่ะสู่สุนัขแล หายใจออกจิกไปเท้าโด่งสะโพกสูง สู่ท่าสุนัขแลลง หายใจเข้ายกขาขวามาไว้ด้านหน้า งอเข่าขวาหลังเท้าราบ ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่ เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหลังมาคู่ขาหน้า พร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่างค่ะ หายใจออกวางหน้าผากชิดค่ะ หายใจเข้าพนมมือ วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออก พนมมือกลางอก วางแขนข้างลำตัวหายใจเข้าคล้องแขนแนบหลังหู วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกทวนย้อนกลับมา วางมือไว้ที่พื้น และวางหน้าผากชิด หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างค่ะหายใจออกยื่นขาซ้ายออกมาและวางหลังเท้าราบ ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหน้ามาคู่ขาหลัง พร้อมดันหัวไหล่ลงต่ำ สู่ท่า สุนัขแลลง นำเข่า อกและคางวางพื้นก้นโด่ง กลั้นลมหายใจ หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัวค่ะสู่สุนัขแลขึ้น หายใจออกจิกใบเท้าโด่งสะโพกสูง สู่ท่าสุนัขแลลงหายใจเข้ายกขาขวาไปไว้ด้านหน้า วางหลังเท้าราบนะคะ ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหลังมาคู่ขาหน้าพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่างค่ะหายใจออกวางหน้าผากชิด หายใจเข้าพนมมือ วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกพนมมือกลางอกวางแขนข้างลำตัวลาดวันค่ะหายใจเข้าพนมมือคล้องแขนแนบหลังหูไว้วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกทวนย้อนกลับมา วางมือไว้ที่พื้น และวางหน้าผากชิดค่ะ หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างค่ะหายใจยื่นขาซ้ายออกมาแล้ววางหลังเท้าราบ ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากันศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหน้าไปคู่ขาหลังพร้อมดันหัวไหล่ลงต่ำสู่ท่าสุนัขแลลง นำเข่า อกและคางวางพื้นก้นโด่งกลั้นลมหายใจค่ะ หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัวค่ะ สู่สุนัขแลขึ้น หายใจออกจิกไปเท้าโดสะโพกสูง สู่ท่าสุนัขแลลงหายใจเข้ายกขาซ้ายมาไว้ด้านหน้างอเข่าขวาหลังเท้าด้าน ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหลังมาคู่ขาหน้าพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่างค่ะหายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าพนมมือวาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกพนมมือกลางอกวางแขนข้างลำตัวเทกระเบกย่อย หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้อง จากนั้นวางแขนข้าง เราจะเริ่มจากหัวใจสุริยนมัสการบีนะคะหายใจเข้างอเข่างอเข่า วาดมือพนมมือ หายใจออกวางมือลงพื้น และวางหน้าผาก หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกแม่ จับมือวาง หายใจเข้า สุนัขแหละ หายใจออก สุนัข มองตรงไปด้านหน้ายกขาขวาพร้อมดันลำตัวขึ้นสูงไงรัดนะคะนักรบหงเข่าตีศอก หายใจเข้ายกอก และหายใจออกประสานมือด้านหลังประสานมือ หายใจเข้ายกอกเปิดอกเปิดไหล่นะคะหายใจออกหน้าย่อหลังยืดนะคะพร้อมใจกันสับปะพื้นลง ดันแขน one two three อดทนค่ะ four and หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นพลิกข้อเท้ากลับมาสะโพกขาแข็งแรงอยู่ หายใจเข้าอีกครั้งยกอก และหายใจออกหน้าย่อหลังยืดพร้อมวาง ในการสักที one two three four หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นอดทนหายใจออกชูแขนแล้วหน้ ไปหูค่ะไงหลังจากนั้นตามองต่ำวางลงตรง ยกขาหน้ามาคู่ขาหลังสูดให้ต้นขาลงนะคะงอศอกจตุรังคา Upward dog Down dog มองตรงไปด้านหน้ายื่นขาขวานะคะและวางลงซะหลังเท้าล่าง อ่า หายใจเข้าวาดมือพนมสูงมุมป้านนะคะมุมป้าน ดันสะโพกไปด้านหน้าดันลำตัวไปด้านหลังแขนแนบหลังหัว one เปิดอกเปิดไหล่ two ศีรษะเชิดตามอง three four and จากนั้นนะคะมือซ้ายนะคะ วางข้างลำตัวมือขวาด้านหน้าไปหูแล้วดัน one two three four and five another side หายใจเข้ายกแขนขึ้น one two three four and five จากนั้นตามองต่ำวาง ยกขาหน้ามาคู่ขา จตุรังคา Upward dog Down dog หายใจเข้ายกขาขวาขึ้นพร้อมดันลำตัวขึ้น สูง หาย หายใจเข้าอีกครั้งยกอก หายใจออกนะคะหนึ่งมือนะคะวางหน้าตักหนึ่งมือละหน้าไปหู พลิกปิดลำ one two นะต่อไปเอาไปวางที่พื้นนะคะหมุนศีรษะตีตรงหลัง three four and five จากนั้นเอาไปวางที่พื้น one two three stand by นะคะหนึ่งมืออ้อมขาหนึ่งมืออ้อม four and ผัดงอลำตัวขึ้น งอลำตัวลงไปนะคะขับผมขาเข่าตึง ขาตึง โอเค แล้วก็จับและบิดพลิก พลิกส้นเท้าค่ะ one หันมองสูงเบื้องบน two three four หายใจเข้าพลิกกลับมาพร้อมดันลำตัวขึ้นดันลำตัวขึ้นล้มไม่เป็นไรพลิกข้อเท้ากลับ หายใจเข้ายกอก หายใจออกหนึ่งมือวางหน้าเข่านะคะหน้าย่อหลัง เอ one two three four and five B เอาไปวางที่ แขนด้านหน้าไปหู one two three four and six หายใจเข้ายกอกหายใจออกคลิก one ส้นเท้าจิ้มพื้นนะคะปลายเท้าสู่ข้างบน two three four and หายใจเข้าดันตัวขึ้นสูด หายไหล พลิกฝ่าเท้ากลับ ตามองต่ำวางลงยืดกระดูกสันหลังไปยกขาหน้ามาอุ้มขาหลังสู่ข้างบน งอศอก จะถึงแล้ว Up dog down dog and side pose หนึ่งเซตผ่านไป stand by เซตสองนะคะ